สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาปนิกทรงพรวันนี้สถาปนิกทรงพรก็ได้ทำการโอนเงินให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี ของสถาปนิกทรงพรไปใช้แล้วนะครับ จะมีใครบ้างก็ดูรายชื่อในลิงก์นี้นะครับ บางครั้งเนี่ยมันเป็นเงินประมาณ ห้าสิบ บาทเนี่ยกาแฟสองแก้วมันก็จะไม่ขึ้นในอ่า F เอส เอ็ม เอส หรือว่ามันจะไม่ขึ้นในเลขบัญชีนะครับ ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ต้องเข้าไปดูเองนะครับนะครับ แล้วก็มันก็เยอะมากนะครับ โอนไปหลายคนเลย วันนี้ สิบ คน ก็เลยไม่รู้ว่า จะต้องส่งให้ใครดูบ้างครับ แต่มันเข้าไปแล้วนะครับ เอาไปซื้อกาแฟสดหรือว่าไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ตามใจ เอฟ ซี เลยนะ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผู้ชายที่หน้าตาดีไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดภาษาตัวตะกรวด ตัวเงินตัวทอง ภาษาลูกอหิอหิวาตกโรค แล้วก็ภาษาพ่อขุนคำด่าคำสูตรต่างๆ ก็ไม่พูดนะครับ กดได้เลยนะ เขามีคนเดียวในโลกนะ กดเลยสิครับผม กดเลย